สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน เมื่อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้าน ค่ายสว่างตำบลนาดีอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพู กับพ่ออัมพรครับพี่น้อง เมื่อนี้พ่ออัมพรเอามาฝากพี่น้องตัวสวยๆงามๆเพิ่นเสียมาฝากจากตัวเดี๋ยวเขาไปสอบถามคุณพ่อ อัมพรกันได้เลยครับ สวัสดีครับพ่อแนะนำตัวเนี่ย
ครับพรพรอยู่บ้านค่ายสว่างหมู่8ตำบลนาดีสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ครับ พ่อเสียมาเปิดจักตัวเมื่อนี่
เอามีทอง แก่ๆแม่เดียวนี่ละ
ทองแก่ๆแม่เดียวนี่เนาะ
ของไงมาฝากพี่น้อง
ครับ เอาฝากเบอร์โทรเนี่ยพ่อ
0620563252
ครับผม แม่นี่เพิ่นสูงหลายบันไดพ่อ
สูง142ประกัน140อย่างอยู่ดอกวะ
สูง 142ประกันไว้140เนาะ
ครับก็บ่ได้วัดแต่วะ
เพราะว่า ท้องเพิ่น
ทองมันย้อนลงเบิ่ง
ท้องย้อนลงบ่ท้องย้อนลงใหญ่เนาะครับท้องได้จักเดือนแล้วพ่อนี่
นี่ละเดือนที่คลอดปลายเดือนนี่ละ
อ๋อครับใกล้คลอดแล้วตัวนี้
ครับใกล้แล้ว
ครับพ่อ
จิ้มจะนับเมื่อหยดว่าเศร้าหล่นนี่ก็ได้
ท้องก็พ่อได้ไว้ครับพ่อ
ทองกับไข่หมูขาว
ไข่มุกขาวเนาะ
ทายาทไข่หมูขาว
ถ้าญาติไข่มุกขาว
เอาไปทับกิ่งเลยเด้นี่
เอาไปทับจริงบ่พ่อ
เขาไปทับกิ่งนะว่า
ทับจริงเนาะ เอกสารบ่มี
บ่มีว่าสิบ่ขายแล้วว่าเลยได้ทับแบบว่าผมว่าทับติดแล้วก็ติดจักพอจักแนวพอแนวแม่อยู่ก็เลยบ่อันนั้นมันไป
อ่าน ครับ ในท้องนี่เพิ่นก็สิเป็นหลานไข่มุกขาวเนาะ
ร้านไข่หมูขาวนั่นแหล้วเพราะว่าเห็นลูกมันแล้วก็เลยมาก็เลยไปเอาไปทับซั่นนี่
ครับผม ครับผม
เห็นลูกตัวเก่ามันลูกตัวแม่มันเลย อยากได้คือเก่าก็เลยเอาแม่นี่ไปทับ
เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับพ่อนี่
สายเพชรอุดร 100% นั่นหูฟันล่ำ
สายเพชรอุดรเนาะเจ้าเนื้อนะครับพี่น้องเจ้าเนื้อ
หางว่าหลังคล้อง ดากมันมึงคืนว่ามัน บักนาวตัดกับบ่แม่นบักเวอร์ตัดพุ่นแล้ว
โอ้ยมาเบิงไทยเนาะครับพี่น้องเบิ
มึงท้ายว่ามันบักเวอร์ตัดพุ่นแล้ว
งนมครับพี่น้องน
นมจางแล้วเนี่ยจิ้มก็ไงเห็นบ่
มกับไข่แล้วเนาะพ่อเนาะใกล้แล้วครับพี่น้องนี่ ครับ
หามีผู้มักน้ำซั่นดอกว่า
เพิ่นได้ลูกมาจากตัวแล้วแม่นี่พ่อ
เฮ้ยว่ามันบักเขาก็บ่มีกะลาได้คือว่าตัวสามในท้องนี่แหละกล้วยน่ะบ่เกินนี่ดอก
ลูกที่สามในท้องติ
ลูกมันก็อยากห่างแนงสินะกล้วยน่ะ
ครับผม
ลูกมันห่างแนงก็เลย นั่นเสือ
ลูกที่สามในท้องเนาะ
ที่สามในท้องน่ะบักเขานี่เห็นบ่บักเขามีสองบักหนึ่ง
ครับ เบิงครับพี่น้องเบิง
ว่ามันใหญ่จนว่าบ่กล้าบายมาที่แรก
โอ้ท้องใหญ่ๆครับเบิง ครับพี่น้อง
บ่กล้าบายเขาจะเอาคอกให้
หนังหนาซาใหญ่เนาะ อ่างครับแม่นี่เป็นเตาไปเลี้ยงครับ
โอ้ยอ้างคักอ้างแหน่ว่ามันจนบ่กล้าบายเนาะใหญ่ไหนก็ได้
แข้งขานะครับเล็บสวยเล็บดีนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวดีอยู่
เล็บใหญ่ เล็บปานกระโปครับพี่น้องเบิง
มันคืนฟันกระโบ
โอ้ยบักเผานะครับพี่น้องบักเผาใหญ่
โล ใหญ่ใหญ่อีหลี
ข้อหนา
ใหญ่อีหลี
ข้อหนาเนาะพ่อเนาะ
ข้อหนาห้วย
ข้อหนาข้อใหญ่
ได้แก้บักสายได้เปลี่ยนสายบักกะโลงไหมวะ
ครับ อันเบิ้งด้านหน้าดูพ่อเอาด้านหน้ามาเบิ้งนะ เอาไม่พี่น้องเขาเบิ้ง พุ่นตาแต้มนะครับตาแต้มแก้มจ้ำ
ไม่ครบเบิดอยู่นี่ล่ะ
ข้ออ่องถุงน่องขาวบักเผา เขายังครับพ่อ
เขาอุ้มบาท
เขาอุ้มบาทเนาะ
เขาอุ้มบาทกลมคิงนิ่ง
เขาอุ้มบาทครับพี่น้อง
นี่แหละเขาอุ้มบาทวงพระจันทร์
ครับเบิ้งอ่ะ
เขาอุ้มบาท
ยกเขาไม่พี่น้องเขาเบิ้ง ครับเบิ้งเขาอุ้มบาทเนาะ
เขาอุ้มบาท
เขาอุ้มบาทนะครับตา
เขาอุ้มบาทกระเอินเขาวงพระจันทร์กระเอินนี่กลมคิงนิ่งเห็นบ่
ครับ ตานกเป็ดนะครับพี่น้องปากใหญ่กินยาดีเนาะ
กินยาดี
ครับแม่นี่เบ้ยครับพี่น้อง
อิ่มแล้วนอนอับนี่บ่กินลำไรเพิ่นนี่
เปิดไว้เท่าใดก็พ่อนี่
70,000ถ้วนๆล่ะต่อจักหน่อยก็ท่านจะบ่ให้ต่อหลายเด้
อ๋อ70,000 บาท ต่อรองหน่อยๆเนาะ
ต่อรองหน่อยๆอย่าต่อหลายกันมักกันก็ได้หวะ
เอา ก็โทรมาสอบถามเบิ่งครับ
มาเบิ่งเอาคันบ่ มักก็บ่เอาก็บ่เป็นหยังดอกมาเบิ่งให้แหน่
ครับ แม่ใหญ่ๆหนาๆเนาะ
เมียเนี่ยหนาวโอ้ยคักแล้ว
หนังหนาเบิ่งหลังเพิ่นครับพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวจะเอาไปจ่อๆเบิ่งหลังนะครับ หลังป๊าดเถอะครับพี่น้องเบิ่งมาเบิ่งเอาครับ เบิ่งหลังบักใหญ่
ว่ามันหา ยากอยู่หั่นล่ะ
หลังใหญ่หลังหนาครับ
มันสูงเกิงนะบ่สูงทงถ้วยเทียงเที่ยว
แม่อ่างนะครับพี่น้องเบิ่ง
มันสูงเกิงมันเกิง
แม่อ่าง
เขาว่ากับข้วยแบบเนี่ยข้วยสี่เหลี่ยมน่ะ
พุ่นหาง
บ่ข้วยบ่สวยไป
ท้ายหางบักใหญ่
นี่นะเขาว่าข้วยสี่เหลี่ยม
หางเป็นพัวนะครับพี่น้องแข้งขา โอ้ครับพี่น้องมาเบิ่งเอาแม่ใหญ่ๆงามๆน้ำพ่ออัมพรอยู่บ้านนาดีเนาะพ่อเนาะ ครับเบิ่ง สวงก็น้อยๆเนาะกินยาอิ่มเร็ว
สวงน้อยโอ้ยกินยายิ้มไว้กินแล้วนอนบ่กินลำไรเพิ่นนี่
ครับ หูแม่นบ่พ่อ
ฮู้โอ้ยวันสิบ่กล้าบายเอาไปมาหวย
ครับ
โอ้มันบ่นั่นบ่หายตัวนี่วะ
เบิ่งครับพี่น้อง ครับ เบิ่ง
วันพ่อเลี้ยงหั่นละจังเปิดไปแบ่งปันพี่น้อง
แบ่งปันพี่น้องเฮาไปเลี้ยงเนาะ
เลี้ยง หาขึ้นมากน้ำกันเอาไปเลี้ยง
ผู้ใดสนใจก็จังโทรเข้ามา
ผู้มา ของไงของงาม
ครับ
มาของไงของงามมาเบิ่งเอา ก็ว่าแพงก็ว่าแพงก็ว่าถือก็ถือแล้วกล้วยตัวนี้ก็ได้
ครับ
มันเป็นตามวันเวลามันแต่กี้มันบ่ได้ แม่นราคานี่แหล้วมัน200,000คุณเนี่ยน่ะกล้วยแม่นี่แต่เก่ามันก็ได้เขาเจ้านั่นบ่ขายซื้อเด่นก็เจ้าเก่าเขาเจ้าว่า
ครับ ว่า
แต่กี้ได้รับ200,000ในกล้วยตัวนี้
200,000มาขาย70,000แม่นบ่เดี๋ยวนี้
มาเปิด70,000ให้พี่น้อง
มาเปิด 70,000นะครับพี่น้อง
มาก็ต่อกันเอาบ่มาก็บ่เป็นหยังรับส้มซื่อๆก็บ่เป็นหยัง
เบิ่งรอบๆ
คันมาก็จริงกลางมา ใกล้สิออกแล้วนี่มันกับคันโดนมันสิออกก้อนนี่
ท้ายรถ
<laughs> ลูกสิออกก้อนนี่
เอาหนามาอีกพ่อเอาหนามาพี่น้องเขาเบิ่งอีกทายางทาเดินเอาเดินมาพี่พ่อเดินขึ้น
มา
ยางไปพุ่นเลย ครับยางให้พี่น้องเนี่ย
อย่างปานสร้างเนาะ
โอ้สร้างน้อยเนาะพ่
สร้างน้อยเนาะ นี่แหละเขาว่าสร้างน้อย
อย่างอีกพ่อย่าง
<laughs> มา
คักๆให้พี่น้องเขาได้เบิ่งชัดๆโอ้ครับยางสวย ครับแม่นี่ เอาฝากเบอร์โทรอีกนะพ่อ
0620 5632
ครับเอา
52
สุดท้ายนี่สวัสดีครับ